โอ้โหฟังดูดีน้องอย่าง
รถหนึ่ง รถหนึ่งแสน
ดาเซีย
เท่เลยเหมือนดาเซียเลยเหมือนไอ้นั่นเลย แม็กลาเรนเลย แป๊บนึงนะน้องนม
ผม
โอเคพี่
ใต้ตีนพี่มี3-4ตัวครบ
ได้ยินเสียงชั้นสองไม่ก็ชั้นล่างตัวนึง
เอาระเบิดปาใส่พี่ก่อนพี่
เฮ้ย
เออ
เชี่ยแล้วเสือกแม่นซะด้วยโอ้
อุ้ย พี่เราอะ
สวยโฟกน้องสวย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  มันต้องปล่อยเพื่อนตายถ้ามันไม่ปล่อยเพื่อนตายมันโดดออกมามันตาย
มันไปไม่ใช่ไป
มันอยู่ในตึกพี่กี่ตัว
ขอบคุณไฮคาไมอ่องที่ส่งดาวมาให้
สามตัวสามตัว
75 ล้านดาว
สามตัวแสดงว่าตัวนั้นก็ตัวเดียวเดี๋ยว
เหลือสองแล้วเหลือสองแล้ว ชาร์จปะล่ะชาร์จปะล่ะจะชาร์จปะล่ะ
ชั้นล่างเนี่ยเหรอ
จะชาร์จก็มาจะชาร์จก็มาจะชาร์จก็มา
ตัวเดียว
หมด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 
ตัวเดียว แต่ตรงอันนั้นอะ
อุ้ย
รถฮอก
พี่มีไอ้นี่ว่ะเป็น
เฮ้ยมี flare ตรงอันนี้ด้วยรถฮอกด้วยใกล้ๆเลย
ดาเซียว่ะ น้อง
ใช่
ขอบคุณไฮคาไมอ่องที่ส่งดาวมาให้
โหรัสเซียผมไม่ นี่เลยอะ
ไม
35 ล้าน่ดาว
โอเคไม่ เสียงผ่านประตูไว้ไปปะ
เฮ้ยมันก็ไม่
เฮ้ยรถฮอกมารถฮอก
เอ้ยทุกคนเอาจริงมันก็ไม่ช้านะ
ไม่พี่
พี่รถฮอกมารถฮอกมา
ขอบคุณชาว WM
โอ้โหเสียง
เนี่ยเสียง
ที่ส่งดาวมาให้
กัดยาก
75 ล้านดาว
โอ้โหเสียงแม่งโคตรเหมือนเลยอ่ะเนี่ยไอเอาแก้วพลาสติกไปใส่กับจักรยานน่ะแม่งโคตรใช่เลย
เป็นบีเจมมาดีกว่า จริงๆมันไม่ช้านะ
ดูดิ
พออยู่ในเชียร์ปักมันดูช้าๆแต่เว้ย
เนี่ยพี่
前方に敵がいるよ。
อยู่ไหนโนมอยู่ไหนอ่ะ
ใจเย็นน้องกำลังไป
ตะปูกำแพง
โอ้ เห็นแล้วแล้วชั้นสองมีชั้นสองมี
อ๋
โอ้
หน้า
อ
前方に敵がいるよ。
พี่ตัวนึง เจ็บแล้ว มันจะซ้ำอย่างเดียวเลย
สวยฟก
สวยน้องโป๊
น็อกน็อก ด้านนอกตัวหนึ่ง
พี่ปรับไปจับไอ้นมก่อนไปจับไอ้นมก่อนนมจะตาย กำแพงไหนอ่ะ
กำแพงนอกใช่ไหมน้อง
Watch out!
อ๋อ ไปโดนเจ็บเข้าหัว
สวย
น็อกน็อกน็อก
ตัวเดียว
พี่เดินชาร์จพี่เดินชาร์จพี่เดินชาร์จ
ตรงไหนวะ
ไม่ต้องมาเนี้ย <laughs> ได้เหี้ยมันบางจา
หมด
หมดปะหมดปะ
อ๋อ
อ้าวหมดแล้ว
นี่หมด
โอเคโอเค มาแล้ว
มันดังนะมันดังกว่าดังกว่าเทสลาอีกอะ
เดี๋ยวเลี้ยวยากด้วยปะเนี่ย
อุ้ย
พี่มันดังกว่า
หรือว่า
เชี่ย โอ้ แล้วคืออย่างเท่ โอ้โห โอ้โหเยี่ยมันเท่สัตว์เลย
เอามือ
พี่รู้สึกมันเลี้ยวยากด้วยปะ
โคตรสวย
โอ้โห
ไอเนี้ยเลี้ยวยาก
ชีดู สวยเกินสวยเกิ
เชโด แต่พี่โปรดคันนี้ว่ะ
มันเขียนว่าอะไรเนี่ย
อยากได้เลยอ่ะ
แต่พี่โปรดคันนี้มากอ่ะ
ใช่ไหม
ขับคันไปดิขับไปดิ
ต้องชอบคันนี้เหมือนกัน
คันนี้แม่งเอาจัดเลยอ่ะคันนี้
กลับมาได้ กลับมาทุกคน
ทำไมมันเลี้ยวเฮ้ยทำไมมันดูเลี้ยวยากๆของพี่
โอ้โห
เออทำไมมันเลี้ยวยากๆอ่ะ
โบเลี้ยว เออ
อะไรวะ
มันดูอืดๆอ่ะตอนเลี้ยวอ่ะ
มันบั๊กหรือมันอะไรวะมันเพิ่งมาใหม่มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้พี่แต่ผมลงไม่ได้เลย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
อุ้ยแต่เท่
เกี่ยว
เฮ้ยแต่เทสลาไม่ดีฟนะเทสลาไม่ดีฟแล้ว
ว่ะ อืม
เนี่ย ไม่ใช่เทสลาดิไอ
แม็กลาเรนไหมล่ะ
แมคลาเรนแมคลาเรนเนี่ย มันไม่ใช่แมคลาเรนมัน
คูเปอร์
Koenigsegg
บอดี้สแลม
วิเศษ
บริษัทอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้โหอย่างเท่เลยน้องน้องลองกด FPP ในเกมในเครื่องดิน้องฟุก
อืม
วิ อ่ะ
โอ้
น้ำมัน
โ
เยเค
จะหมดเร่งไม่ได
ห
พี่แต่ผมไม่ได้อยู่ในพี่ผมไม่ได้
้
มี GPS
อยู่ใน
โคตรเท
ด้วย
รถพี่ผมอยู่ข้าง่บนรถ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
น้องรถด้านหลัง
คันนี้
โฟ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 
ก็เปลี่ยนได้ buggy ก็เปลี่ยนได้น้อง
ไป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 
ไหนวะปักกี้
โอ้ย
Marked a location.
เชดโอ้โหสตาร์ทเลยสตาร์ทเลยจุดสตาร์ทเลยจุดสตาร์ทเลย
ปักกี้อะไร
น้องขับไปเลยก็ได้ไป
หมุน
เดี๋ยวพี่เอาคันนี้ให้
หมุน
ตัดล้อไหม
หมุน
ไม่ไม่ไม่ไปด้วยน้ำมันจะหมดแล้ว
โอ้ย
อ่า
ยีดโฟโคตรเท่
โห อะไรวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหแล้วคือล้ออย่างสวยอะผม
เฟี้ยวโอ๊ย
เย
โคตรชอบ
๊ โอ้
ล้อแม่งแบบอย่างเท่มาเตรียมสตาร์ทเลยเตรียมสตาร์ทเลยแข่งแบบทางตรงทางตรงใครถึง3แยกก่อนคนนั้นชนะใครถึง3แยกก่อนคนนั้นชนะมาเราออกตัวตอน3
ขับโคตรยาก
25 วิ25 วิ วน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 25 วิ25 วิ วนวนเบิร์เครื่องเบิร์เครื่อง
ไอ้พวก
ไป
ไอ้
ปาเด้ปาเด้ปาเด้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปาเด้ปาเด้
โอ
เฮ้ยเกินเกินไม่ได้ดูอ่ะ
ต่อต่อ ต่อให้ต่อให้ครับต่อให้ครับ
ต่อให้เหรอต่อให้เหรอเอา 20นะ 20 นะต่อให้เหรอ
เอาดิ บังดิ ก็
20 นะ 20นะ
มาดิเอ้ยมันเร็ววะ
สวย
แล้วมัน
ก็มา
สวย
เร็ววะ
ดี
สวย
เฮ้ยมันเร็วจังวะ
ก็มาดี
เฮ้ย
ก็มาดี
ทำโมเครื่องเหรอโมเครื่องมาปะเนี่ย เฮ้ย
เออก็มาดี
เฮ้ยโอ้โหขี้โกง
ก็มาดี
กรรมการกรรมการ
ก็มาดี
เฮ้ยอะไรกันวะ
ไอ้ต้นไม้ต้นไม้ของกูต้นไม้ของกูโอ้
เอาดีบ่าโดนดีบ่า ไอ้เกมโตคิวดิบ้าง ไอ
ยไอ้เก๋
้ เดี๋ยวนะ
อะไรกันวะเนี่ยเราจะไปหาคนกันแล้วใช่ไหมพี่
โอ้ อย่างมันอะ
เกมอะไรครับเนี่ย
โคตรมัน ที่ตะเกียวดิฟจ้า
เดี๋ยวนะพี่มีคนนอน
ที่ไหน
เนินเนี่ยเนินเนี่ย
前方に敵がいるよ。
ฆ่ามันดิน้อง
อะไรวะ มีอะไรกัน
คนนอน ทับเป็นไปหนึ่ง
ทำเป็นหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัว
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
น้องน้องขับรถไปเลย
อ้าว
ไป เอื้อ แตก ไปน้อง ไม่มีไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยิงไม่โดนยิงไม่โดนเลย
โอ้โห
ยิงไม่โดนเลย
อยู่ไหนอะพี่
อย่าพี่ไม่โดน
ใน smoke เลยพี่ยิงไม่โดนเลยพี่อย่างกากเลยอยู่ใน
ใช่ปะน่ะดำๆอ่ะ
smoke เลยอยู่ใน smoke เลยสองตัว
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายแล้ว
สวย ไอ้หนมโดนลาก เฮ้ย
ยอมรับสุดเลย
วันนี้ก็ได้เลย
โผมารถตัดหญ้าพี่น้อง พูดมันอืดจริงอ่ะมันโคตรอืดเลยอ่ะมันแบบอย่างกะมันเสียงมันแบบว่ามันดูแบบ เหมือนเครื่องจะพังยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยด้านหน้า
อุ้ยนัวนัวเลยนัวเลยนัวเลย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยังเจ็บเลยแต่ละคนน่ะ โฟกทำไมบ้านนั้นมันดูคุ้นๆวะน้อง
มีตัวหนึ่งหลังกำแพงปะ
พี่มันผมไม่อยากจำ ผมไม่อยาก <laughs> ผมไม่อยากจำบ้านนั้น
กบไอ้โฟกมานี่โฟก
Marked a location.
ไปนู่นแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
ไปแล้วหลังกำแพง น็อก
ยิงโคตรกากเลย
สวย
ไม่ถึงมัน
กูเนี่ย
ที่ตัวนี้ไปไหนวะ
น่าจะโดนกระทืบไปแล้วมั้งครับ
ตายเลย
อ้าว
หมดละ
คนมอไซค์มา
ใช่ตี้เดียวกันปะวะ
มันเป็นเด็กที่เดี๋ยวมัน
Watch out!
ผมจำไม่ผิด
แล้วทำไมในเมืองมันเดือดจังอะ ถ้ามันโผล่มามันน็อกอะ
โอ้เห็นละเต็มเลย
น็อกหนึ่ง
เออสวย
1 นาที
คนละตี้เหรอหรือว่าตี้เดียวกัน
น่าจะคนละตี้ เฮ้ยเสียงมันก็ไม่ได้ดังมากนะเนี่ย
อ๋อโอเค
มันเหมือนรถไฟฟ้าด้วยถ้าเกิดแบบเป็นคนฟังอะ
เออถ้าพี่รับหลังได้คือหน้าสบายเลย
รับหลังโอ้โหชอบเลย
ใช่รับหลัง
มันเห็นผมแล้ว เข้ากระจกเต็มเลย อยู่บ้านแดง
Watch out!
หน้าต่างชั้นสอง
พี่ช่วยอะไรไม่ได้กบน้องมันยิงน้องปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมบอกตำแหน่งได้
อ๋อมันตัดรถข้างบนไอ้ที่นี้
น่าจะตี้เดียวกันพี่ไม่ใช่คนละตี้ตี้เดียวกัน
โอเค
มันยิงไอ้นี่
เรา 3มัน 4เป็นเท่าไหร่
มันยิงช่วยกัน เห็นแล้ว
8 9ด้านหลังอีก 2น่าจะครบละถ้างั้นอะ
3 4 เป็น 7
เป็นเจ็ดเหลือสองใช่ครบเหลือสองเศษสองตัว
ด้านหลังอะ2ตัวโฟก
จากที่
ล่าสุดได้ยินเห็นตรงนี้
ชิ้นหลัง
Marked a location.
มัน
น่ายิงน่ายิงมากเลยไม่
เฮ้ยวิ่งออกมานี่นะโฟกตัวหนึ่ง2ตัว
อดใจได้ไง
ล้มหนึ่ง
หลังเลยเดี๋ยวดูหน้าให้
หมด
ต้องเปิดให้น็อกว่ะผมเปิดให้น็อกได้นะมันล็อกขาดขนาดเนี้ย
โหเชี่ยวไม่เอาจัดเลย
อ่ะ พวกพี่
เดี๋ยวคุณไปหลบ บ้านแดง
อุ้ย
บ้านแดงน็อก
เอาไปแดงตายนี่
สวย
น็อกเหรอ
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
น็อกน็อกน็อก
ตาย
บ้านฟ้าก็น็อกอีก
พี่ฟิชา
น้องๆตรงนี้ช่วยกันแล้ว สวยน็
เอ้า
กำแพงนี้พกกำแพงนี้กำแพงนี้
อกสองอ้าวไปดิเดี๋ยวบ้านแดง
เดินยัด
เหลือบ้านแดง
บ้านไหน
โฟกเดินปี
เนี่ยได้เนี่ยได้
ไปไหนโฟกเดินเอาเน็ตเหรอเน็ตเหรอ
เนี่ย
Watch out!
เอ้าตายหนึ่งอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่รอแป๊บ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 มาโฟกมา
รอด ด้านนอกก็มีนะ
เหลือ2ตัวกบพี่พันยา
ใช่เดี๋ยวด้านหน้าผมเฮ้ยหลังกำแพง
แป๊บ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 2ตัว สวยครับสวยครับทุกคนสวยมากครับ
เก็บหมด
ก็มาดิ มีไหม
ว้าว Yeah.
แม่
สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
家をびばるばらよかいせらやびうるせびんくやぼえろきしらえいがたえいろわるるさいばせいのこだんしんないやさらいばさりびりひぷぷぷたぷとあぷきぷときりやんねん。